สวัสดีครับ ในหัวข้อนี้เราจะพูดถึงข้อสมมุติของ แบบจำลอง multiple regression แล้วก็คุณสมบัติของ OLS Estimator จากข้อสมมุติที่เราสมมุติ ในที่นี้ข้อสมมุติข้อแรกครับ เอ็ม แอล อาร์ หนึ่ง เราก็สมมุติให้แบบจำลอง multiple linear regression ของเราเป็น linear in parameter นะครับ ในที่นี้ก็คือตัวค่า สัมประสิทธิ์นะครับ ตัวค่า parameter beta ทั้งหลายอยู่ในรูปของยกกำลังหนึ่งทั้งหมดนะครับ เอ็ม แอล อาร์ สอง ครับเราก็สมมุติให้ตัวแปร x แล้วก็ y x ทั้งหมดไม่ว่าจะเป็น เอ็กซ์ หนึ่ง เอ็กซ์ สอง เอ็กซ์ สาม ไปถึง เอ็กซ์ เค นะครับเป็น random sampling นะครับก็คือถูกสุ่มอย่างเป็นอิสระนะครับ อันที่สามนะครับเราก็สมมุติว่านะครับมันมีลักษณะที่มันไม่เป็น perfect collinearity นะครับก็คือเราไม่สามารถเขียน ตัวแปร อิสระนะครับในรูปของ exact linear relationship ระหว่างกันนะครับอันนี้เป็นตัวแปรอิสระนะครับตัวแปร x นะครับซึ่งเดี๋ยวเรามาอธิบายรายละเอียดนะครับส่วน เอ็ม แอล อาร์ สี่ นะครับเราสมมุติให้ x เนี่ยเป็นอิสระจากตัว error term นะครับหรือเขียนอิสระก็คือเฉลี่ยนะครับ expected ของ error term given ตัว เอ็กซ์ หนึ่ง ไปถึง เอ็กซ์ เค เนี่ยมีค่าเท่ากับศูนย์นะครับข้อห้านะครับเราก็สมมุติว่ามันเป็น homoscedasticity นะครับ variance มีค่าคงที่นะครับแล้วก็เราก็สมมุติด้วยมันไม่มีนะครับ serial correlation ไม่มีความสัมพันธ์ระหว่างตัว error ของ observation ต่างๆเนี่ยไม่ได้มีความสัมพันธ์ระหว่างกันนะครับซึ่งหลักๆ อันนี้อาจจะเป็นสิ่งที่มีความสำคัญกรณีที่เดี๋ยวเราไปเจอข้อมูลที่เป็นอนุกรมเวลานะครับในกรณีที่ข้อมูล ใน ตัวอย่าง แรกๆของเราเนี่ยจะเป็นข้อมูลที่เป็น cross sectional data นะครับเพราะฉะนั้นโดยหลักแล้ว cross sectional data มักจะไม่ค่อยมีความสัมพันธ์ระหว่างกันอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นข้อสมมติหลักก็คือตัว variance นะครับของ error term มีค่าคงที่นะครับไม่เปลี่ยนแปลงตามเวลา ตามตามตัวแปร x นะครับขอโทษที แล้วก็แบบจำลองถูกระบุไว้อย่างถูกต้องนะครับไม่มี specification bias เรามาดูข้อสมมุติข้อสำคัญสำคัญที่มีเพิ่มขึ้นมานะครับในกรณีของ multiple linear regression นะครับก็คือข้อสมมุติข้อที่สาม นะครับ เอ็ม แอล อาร์ สาม เราสมมุติว่ามันเป็น no perfect collinearity นะครับ no perfect collinearity นะครับความหมายของมันก็คือว่ามันไม่มีกรณีที่เราสามารถเขียนตัวแปรอิสระนะครับในรูปของสมการเส้นตรงกับตัวแปรอิสระอื่นๆได้นะครับเรามีตัวแปร เอ็กซ์ สอง นะครับ เอ็กซ์ สอง เนี่ยไม่ได้เกิดจากการที่เราเอาค่าคงที่สามเนี่ยไปคูณกับ เอ็กซ์ สาม นะครับถ้าเราสามารถเขียนลักษณะนี้ได้เนี่ยเราถือว่ามันมี perfect collinearity นะครับหรือเราอาจจะมีตัวแปร เอ็กซ์ หนึ่ง นะนะครับซึ่งเกิดจากการที่เอา เอ็กซ์ สาม นะครับถ้าเกิดในลักษณะนี้เนี่ยเราใส่ตัวแปรทั้ง สาม ตัวลงไปในแบบจำลองของเรานะครับก็แสดงว่า เอ็กซ์ หนึ่ง เนี่ยมัน perfect collinearity กับตัวแปรที่เหลืออีกสองตัวกับ เอ็กซ์ สาม นะครับเพราะฉะนั้นก็อาจจะเป็นกรณีที่สมมุติเรามี ตัวแปรที่เป็นค่าผลรวมแล้วเรามีตัวแปรที่เป็นผลแยก สองกรณีนะแล้วเรามามาบวกกันนะครับเป็นต้นในกรณีนี้ก็จะเป็นตัวอย่างที่เราเกิดนะครับสิ่งที่เรียกว่า perfect collinearity นะครับ ซึ่ง ไอ้นี้ ข้อสมมุตินะครับของ perfect collinearity เนี่ยจริงๆมันอาจสัมพันธ์กับสิ่งที่เรียกว่ามันมีเรื่องความสัมพันธ์นะครับระหว่างตัวแปรอธิบายนะครับในที่นี้ ถ้าตัวแปรอธิบายเนี่ยมันสัมพันธ์กันนะครับแต่มันก็อาจจะไม่ได้เป็นเชิงเส้นตรงเลยนะครับในกรณีดังกล่าวเนี่ยนะครับไม่ได้ขัดแย้งสมมุติ เอ็ม แอล อาร์ สาม นะครับความสัมพันธ์ที่ยังมีเนี่ยเป็นความสัมพันธ์ต้องเป็น perfect เลย collinearity ถึงจะ ขัดแย้งกับข้อสมมุติ เอ็ม แอล อาร์ สาม นะครับนอกจากนี้ไอ้ข้อสมมุติ perfect collinearity เนี่ยเราพูดถึงความสัมพันธ์ในเชิงเส้นตรงเท่านั้นนะครับในลักษณะที่เป็นสมการเส้นตรงเท่านั้น เพราะฉะนั้นถ้าเกิดนะครับ ตัวแปรของเรานะครับเรามีทั้ง income นะแล้วมี income กำลังสองนะครับไอตัวแปรทั้งสองตัวเนี่ยสัมพันธ์กันจริงๆแต่เป็นความสัมพันธ์ในเชิง ยกกำลังนะเป็น non-linear relationship นะครับเพราะฉะนั้นความสัมพันธ์ลักษณะนี้เราสามารถใส่ได้ทั้งสองตัวแปรลงไปในแบบจำลองนะครับแล้วก็ไม่ได้ขัดแย้งกับข้อสมมุติ เอ็ม แอล อาร์ สาม นะครับเพราะไม่ได้เป็น perfect collinearity นะครับแต่ถ้าเกิดสมการของเราเป็น log consumption แล้วมันมี log income กับ log income กำลังสองนะครับในกรณีนี้จะผิด เอ็ม แอล อาร์ สาม ทำไมเอ่ย เพราะว่า log ของ income กำลังสองเราสามารถเขียนได้ สอง ของ log income ใช่ไหมครับให้มันก็จะตกเป็นไอตัวแปร x ตัวที่นะครับเกิดจากเอา เอ็กซ์ หนึ่ง คูณกับสองนะนะครับเพราะฉะนั้นในที่นี้เราก็เห็นได้ว่า เวลาที่เราการนะเราก็ต้องระวังนะครับว่าเอ้ยถ้าจะเป็นรูปยกกำลังสองเนี่ยนะครับต้องยกกำลังสองของตัวตัว log ของ income นะไม่ใช่ไปยกกำลังสองของ income ก่อนแล้วค่อย take log นะครับ นอกจากนี้นะครับ <coughs> เวลาที่เราเกิดนะครับ ตัว perfect ตัวแปรเนี่ยนะครับวิธีการในการแก้ก็คือว่านะครับเราก็จะเอา ตัวแปรนะครับที่เป็น perfect collinearity บางตัวออกนะครับอันนี้ก็จะเป็น วิธีการแก้นะครับซึ่งในจริงๆแล้วใน Stata เนี่ยนะครับเวลาที่เราเผชิญกับปัญหา perfect collinearity เนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเราจะไม่สามารถคำนวณหาค่า beta hat ได้นะครับเพราะเวลาที่เรามีตัวแปรบางตัวที่เป็น perfect collinearity เนี่ยเราจะหาค่าดังกล่าวให้ได้นะครับ Stata ก็จะตัดนะครับตัวแปรบางตัวออกนะครับเพื่อที่จะคำนวณค่า beta ให้เรานะครับอันนี้ก็จริงๆเวลาปกติในในชีวิตจริงเวลาที่เราไปเจอกับ ข้อข้อมูลแล้วเวลาเราเรารันเนี่ยเรามักจะ เจอนะครับ ปัญหานี้นะครับเวลาที่เราไปรันแล้วเนี่ยนะครับมันตัวแปรบางตัวถูกตัดออกนะครับซึ่ง ในที่นี้นะครับ ในส่วนของข้อสมมุติข้อถัดไปนะครับอีกข้อหนึ่งที่เราจะมาพูดถึงในที่นี้จริงๆก็คือข้อสมมุติ เอ็ม แอล อาร์ สี่ นะครับหรือ Zero Conditional Mean นะครับหรือค่าเฉลี่ยของ error นะครับ given ตัวแปรต่างๆเนี่ยนะครับ ตัวแปรที่ by เอ็กซ์ หนึ่ง เอ็กซ์ สอง เอ็กซ์ สาม ถึง เอ็กซ์ เค เนี่ยนะครับมีค่าเท่ากับศูนย์นะครับซึ่ง ในที่นี้เนี่ย อีก ที่เอ่ออีก ผลหนึ่งที่ได้จากไอ้ข้อสมมุติ เอ็ม แอล อาร์ สี่ เนี่ยก็คือว่าเราบอกว่าไอ้ตัว error term เนี่ยกับตัวแปร x เนี่ยมันไม่สัมพันธ์กันนะครับอันนี้เป็นสิ่งที่ imply จากข้อสมมุติ เอ็ม แอล อาร์ สี่ นะครับเพราะฉะนั้นในที่นี้เนี่ยนะครับเวลาที่ เรา ประมาณค่าแบบจำลองนะไอ้ข้อสมมุติ เอ็ม แอล อาร์ สี่ เนี่ยมันจะ ถูก มี ความขัดแย้งเกิดขึ้นมีปัญหาเกิดขึ้นเนี่ยก็คือว่าบางครั้งเนี่ยนะครับไอตัวแปรที่เราควรจะใส่เนี่ยนะครับมันไปอยู่ในตัว error term นะ นะครับแล้วมันก็สัมพันธ์กับ ตัวแปร x ที่มีอยู่นะครับสมมุติเช่นในที่นี้สมมุติว่าสมการที่ถูกต้องเนี่ยนะครับควรจะเป็น consumption นะครับเท่ากับ beta ศูนย์บวก beta หนึ่ง income บวก beta สอง income ยกกำลังสองนะครับถ้าเกิดเรารันสมการ simple regression นะครับโดยที่มีแค่ ตัว income อย่างเดียวเนี่ยแน่นอนในสมการที่เรารันนะครับที่มีแค่ income ตัวเดียวเนี่ยไอตัว income กำลังสองมันไปอยู่ใน error term นะนะครับซึ่งในที่นี้ก็แสดงว่าเวลาที่เรารัน regression เนี่ยนะครับไอตัว error term มี income กำลังสองอยู่ซึ่ง income กำลังสองนะครับแน่นอนมันก็จะสัมพันธ์กับตัว income นะนะครับเพราะฉะนั้นในที่นี้เวลาที่เราประมาณค่านะครับก็จะ ขัดแย้งกับข้อสมมุติในเรื่องของ zero conditional mean นะครับเรื่องของ นะครับข้อสมมุติ เอ็ม แอล อาร์ สี่ นะครับอีกตัวอย่างหนึ่งนะครับก็คือว่าสมมุติว่าเราประมาณค่าในในแบบจำลองนะนะครับเราควรที่จะต้องมีตัวแปร xj อยู่ในแบบจำลองของเรานะครับแต่เกิดว่าเวลาที่เราหนึ่ง เอ็กซ์ สอง เอ็กซ์ สาม ถึง xk เราไม่มี xj อยู่ในตัวแปรอธิบายของแบบจำลองนะครับนั่นก็แสดงว่า xj ตอนนี้มันไปอยู่ในตัว error term นะครับซึ่งถ้าเกิดไอตัว xj ที่มันไปอยู่ใน error term เนี่ยมันดันสัมพันธ์กับ ไอตัวแปร เอ็กซ์ หนึ่ง ไปถึง xk เนี่ยใดตัวหนึ่งนะนะครับการที่ run regression ที่ไม่ได้มี xj แน่นอนนะครับก็จะ violate ตัว เอ็ม แอล อาร์ สี่ นะ เอ็ม แอล อาร์ สี่ ไม่เป็นจริงนะครับกรณีที่เราไม่ได้ใส่ตัวแปรเข้าไปเนี่ยนะครับเราเรียกว่าเป็น omitted relevant variable นะครับอันนี้ก็จะ เกิดปัญหาตัว สิ่งที่เราเรียกว่าเป็น ตัว endogeneity problem นะครับ เราก็จะเรียกตัวแปรนะครับที่ เป็น ตัวแปรที่มันสัมพันธ์กับ xj เนี่ยนะครับเราเรียกว่าเป็น endogenous variable นะครับ ซึ่ง ในทางกลับกันถ้าเกิดเราไม่มีข้อขัดแย้งกับตัว เอ็ม แอล อาร์ สี่ นะครับตัวแปรอธิบายทุกตัวในแบบจำลองเราก็จะถือว่าเป็นตัว exogenous variable นะครับเป็นตัวแปรภายนอกนะครับนี่ก็เป็น ข้อสมมุตินะครับ เอ็ม แอล อาร์ สี่ นะครับ งั้นภายใต้ข้อสมมุติ เอ็ม แอล อาร์ หนึ่ง ถึง เอ็ม แอล อาร์ สี่ นะครับเราก็สามารถพิสูจน์ได้ว่าตัวค่าเฉลี่ยของ beta hat j นะครับก็จะมีค่าเท่ากับ beta j นะครับตัวค่าเฉลี่ยของตัว estimator นะมีค่าเท่ากับ beta j หรือ ก็คือตัว beta hat j นั้นเป็น unbiased estimator ของ beta j นั่นเองนะครับอันนี้ก็จะเป็น ข้อสมมุตินะครับทั้ง สี่ ข้อเมื่อกี้นะครับ เอ็ม แอล อาร์ หนึ่ง ถึง เอ็ม แอล อาร์ สี่ นะครับก็จะเป็นตัวที่ ทำให้เราสรุปได้ว่าตัว beta hat เนี่ยเป็น unbiased estimator นะครับซึ่งตัวที่สำคัญสำคัญเนี่ยที่ มักจะมีปัญหาในอนาคตนะครับซึ่งเดี๋ยวเราจะเป็นคงเป็นเรื่องที่กลับมาพูดถึง ในประเด็นสำคัญในในช่วง ท้ายนะครับก็คือว่า ไอตัว ปัญหา endogeneity problem นะครับการที่มันมีตัวแปรบางตัวที่ควรอยู่ในแบบจำลองแต่เราไม่ได้ใส่เข้าไปนะครับแล้วไอตัวแปรที่มันสัมพันธ์กับตัวแปรที่อยู่ใน error term ที่เป็น endogenous variable เนี่ย นะครับก็จะทำให้เกิดนะครับ beta hat ของเราเนี่ยเป็น bias estimator เมื่อ beta hat เป็น bias estimator หมายความว่าอะไร หมายความว่าไอตัว beta hat ที่เราประมาณค่าได้เนี่ย โดยเฉลี่ยแล้วค่ามันเนี่ยไม่เท่ากับตัว beta J นะครับตัว population parameter ที่เราต้องการประมาณค่านะครับ อันนี้เป็นปัญหาที่ที่สำคัญนะครับ ซึ่งนักเศรษฐศาสตร์กังวลเวลาที่เราเกิด ปัญหานะครับไวตัว เอ็ม แอล อาร์ สี่ นะครับ ส่วนข้อสมมุติข้อที่ ห้า นะครับ เอ็ม แอล อาร์ ห้า เราสมมุติ homoscedasticity นะครับ สมมุติว่า variance ของ error term given เอ็กซ์ หนึ่ง เอ็กซ์ สอง เอ็กซ์ สาม xk เนี่ยมีค่าเท่ากับค่าคงที่สมมุติว่าเท่ากับ sigma square ครับ ซึ่งถ้ารวมข้อสมมุติเดิม หนึ่งถึงสี่ นะครับ แล้วก็บวกด้วย เอ็ม แอล อาร์ ห้า เข้าไปนะครับ เรียกรวมๆกันว่า Gauss-Markov assumption นะครับ ซึ่ง จากข้อสมมุติ หนึ่งถึงสี่ เนี่ย เราก็ได้ว่าค่าเฉลี่ยของ y given x เนี่ย นะครับ conditional expected value ของ y given x มีค่าเท่ากับ beta ศูนย์บวก beta หนึ่ง x หนึ่งบวก beta สอง x สอง ไปเรื่อยๆถึงบวก beta k k นะครับ อันนี้คือบอกตัวตัว mean นะ ค่า conditional mean นะครับ ว่าขึ้นอยู่กับตัวแปรต่างๆอย่างไร ในขณะเดียวกันไอ้ข้อสมมุติข้อที่ ห้า ที่เราเพิ่มขึ้นมา เอ็ม แอล อาร์ ห้า เราก็จะสามารถสรุปได้ว่าไอ้ตัว conditional variance ของ y given x เนี่ยก็จะมีค่าเท่ากับ ตัว variance ของ error term ไอ้ sigma square นี่แหละนะครับ อันนี้ก็จะเป็น ข้อสมมุติ อันนี้ ที่เราได้อันนี้เนี่ยนะครับก็ เราก็จะสามารถที่จะเอาข้อสมมุตินะครับข้อที่ หนึ่งถึงห้า เนี่ยนะครับรวมถึงการที่ตัวอย่างเป็นอิสระต่อกันนะครับก็คือมันไม่มี serial correlation เนี่ยนะครับเราสามารถที่จะ พิสูจน์ได้ว่าตัว variance ของ beta นะครับก็จะมีค่าเท่ากับ sigma square นะครับหารด้วย ที เอส เอส เจ นะครับ ที เอส เอส เจ คืออะไร ที เอส เอส เจ ก็คือเป็นการเอา x ของตัวแปร j นะนะครับลบด้วยค่าเฉลี่ยของมันนะครับแล้วก็จับยกกำลังสอง นะครับ ก็คือเป็นความแปรผันของตัวแปร xj นะครับ แล้วก็คูณกับ หนึ่ง ลบด้วย r square j นะครับ r square j คืออะไรนะครับ r square j ก็คือเป็น R square จากการที่เรารันสมการถดถอยนะครับระหว่างตัว xj นะครับกับตัวแปร x ที่เหลือ นะครับเพราะฉะนั้นก็แสดงถึงความสัมพันธ์นะ แสดงถึงว่าไอตัวแปร x ที่เหลือเนี่ยนะครับมันสามารถอธิบายความแปรผันของ xj ได้มากน้อยแค่ไหนนะครับหรือพูดอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าเราสามารถบอกได้ว่าไอตัว x มันมีความสัมพันธ์กับตัวแปร x ที่เหลือเนี่ยมากน้อยแค่ไหน นะครับเพราะฉะนั้นจากตรงนี้เราก็จะเห็นได้ว่าไอ้ variance ของ beta hat j นะครับ variance ของ ตัว OLS estimator ของค่าสัมประสิทธิ์ความชันที่อยู่ข้างหน้า xj เนี่ยก็จะขึ้นอยู่กับ สาม ส่วนนะครับ ส่วนแรกก็คือขึ้นอยู่กับตัว error term นะครับ sigma square นะครับ ซึ่งก็เกิด ค่า variance ของ error term นะครับ sigma square มีค่าสูงนะครับ มีขนาดใหญ่นะครับ ตัวเศษนะมีค่าใหญ่นะ ก็ทำให้ variance ของ beta hat j เนี่ยมีค่าที่สูงขึ้นด้วยนะครับ ในขณะที่ตัว ที เอส เอส เจ นะครับ ความแปรผันของ xj นะครับ อันนี้เป็นตัวหารนะ เพราะฉะนั้นถ้าความแปรผันมีค่าสูงก็จะทำให้ variance ของ beta hat j เนี่ยมีค่าต่ำ นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราเก็บข้อมูลนะ เรามีความแปรผันของ xj ค่อนข้างสูง ก็จะทำให้ variance ของ beta hat j เนี่ย ต่ำลงมานะครับ ก็คือมันก็ beta hat j ก็จะกระจายอยู่ใกล้ๆกับ ค่า b นะครับ อย่างที่ถ้าเกิดตัว rj นะครับ r square j ซึ่งบ่งบอกถึงความสัมพันธ์ของ xj กับตัวแปรอื่น มีค่าสูงนะครับเนื่องจาก r square มีค่าระหว่างศูนย์ถึงหนึ่งนะมีค่าสูงก็คือใกล้ๆกับหนึ่งเนี่ยก็จะทำให้หนึ่งลบด้วยค่าใกล้ๆกับหนึ่งนะครับก็จะได้ค่าที่มีค่าน้อยใช่ไหมครับค่าหนึ่งลบ j ยกกำลังสองให้ค่าเข้าใกล้ศูนย์นะครับเมื่อตัวหารมีค่าเข้าใกล้ศูนย์ก็จะทำให้ variance ของ beta hat j เนี่ยมีค่าที่สูงขึ้นด้วยนะครับเพราะฉะนั้นก็จะเห็นได้ว่าไอการที่เราใส่ตัวแปร xj เข้าไปแล้วไอตัวแปร xj เนี่ยนะครับมันมี ความสัมพันธ์กับตัวแปรอื่นๆสูงเนี่ยนะครับก็จะทำให้ variance ของ beta hat j เนี่ยมีค่าที่สูงนะครับเมื่อ variance มันสูงก็คือหมายถึงค่า beta hat j ของเราจะแผ่ออกไปไกลนะครับจากค่าเฉลี่ยนะครับซึ่งไอตัว beta hat j เนี่ยนะครับจริงๆแล้วถ้าเกิดมันเท่ากับหนึ่งนะครับอันนี้สะท้อนถึงกรณีที่เราเกิด perfect collinearity นะครับระหว่าง xj กับ x ที่เหลือนะครับแต่ถ้าเกิด มันไม่ได้มีค่าเท่ากับหนึ่งนะมันแค่เข้าใกล้ๆหนึ่ง อันเนี้ยนะครับเราไม่ได้ละเมิดตัวข้อสมมุติ เอ็ม แอล อาร์ สาม นะนะครับ ไม่ได้เกิด perfect collinearity นะครับแต่ว่า variance ของ beta hat j นะมันจะมีค่าค่อนข้างสูงนะครับซึ่งกรณีนี้เราจะเรียกว่ามันมี multicollinearity นะครับซึ่งเวลาที่มันเกิด multicollinearity นะครับค่า variance ของ beta hat j เนี่ยมันมีค่าสูง ซึ่งอันเนี้ยมันก็จะไปส่งผลกระทบต่อ ตัว standard error ของ beta hat j นะนะครับแล้วมันก็จะไปส่งผลต่อตัวสถิติ t นะซึ่งเดี๋ยวเวลาสอบสมมติฐานนะครับตัว t stat ซึ่งเดิมเราคำนวณนะเราใช้ beta hat j นะหารด้วย standard error ของ beta hat j นะครับเพราะฉะนั้นก็ถ้า standard error มีค่าสูงก็ทำให้ค่า t stat เนี่ยนะครับมีค่าที่ต่ำด้วยนะครับก็มีแนวโน้มที่ เราจะไม่ปฏิเสธสมมติฐานหลักนะครับ คำถามก็คือไอ้ beta hat j ขอโทษที r square j ที่สูงเนี่ยเท่าใดถึงสูงนะครับจริงๆแล้วก็ไม่ได้มีเกณฑ์ชัดเจนนะครับว่าเท่าใดถึงสูงแต่ถ้าเราคำนวณได้เนี่ยนะครับประมาณ ศูนย์จุดเก้า เนี่ยนะครับหรือ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยก็แสดงว่าใช้อาจจะใช้เป็นเกณฑ์ว่า ค่า r square j ของเราเนี่ยมีค่าที่สูงนะครับ ในส่วนของตัว variance ของ beta hat j ก็เห็นได้ว่า สูตรในการคำนวณ variance ของ beta hat j เนี่ยขึ้นอยู่กับตัว sigma square นะครับก็เช่นเดิมเลย sigma square เนี่ยเป็นตัวที่ เราไม่ทราบค่านะ variance ของ error term นะครับเราก็ต้องประมาณค่านะครับตัวประมาณค่าก็คือ sigma hat กำลังสองนะครับคำนวณได้จากเอา sum ของ ui hat กำลังสองนะครับแล้วก็หารด้วย n ลบ k ลบหนึ่งนะครับซึ่งนี้ก็คือตัว จำนวนของตัวอย่างลบด้วยนะครับจำนวนของพารามิเตอร์นั่นเองนะครับหรือเขียนเป็นสัญลักษณ์ก็คือ R S S หารด้วย n ลบ k ลบหนึ่งนะครับไอตัว n ลบ k ลบหนึ่งเนี่ยก็คือตัว degree of freedom นะครับของประมาณค่านี้นะครับซึ่งก็คือจำนวนตัวอย่างลบด้วยจำนวนพารามิเตอร์ที่ประมาณค่านะครับในที่นี้ก็คือเบต้าศูนย์ไปจนถึงเบต้า k เพราะเรามีทั้งหมด k บวกหนึ่งนะครับ แล้วก็เมื่อเราได้ beta hat กำลังสองใช่ไหมครับถ้าเราถอด square root ที่เป็นค่าที่เป็นบวกก็คือ sigma hat เนี่ยนะครับถ้าเรา sigma hat นะครับไปแทนค่าในตัว standard deviation ของ beta hat standard deviation ของ beta hat j ก็คือ square root ของ variance ของ beta hat j นะครับเราก็จะได้ตัว standard error นะครับของ beta hat j นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้น จาก standard deviation ของ beta hat นะครับถ้าเราใส่ตัวประมาณค่า sigma hat ลงไปก็จะได้ standard error ของ beta hat j นะครับ เพราะฉะนั้นจาก ข้อสมมุตินะครับ เอ็ม แอล อาร์ หนึ่ง ถึง เอ็ม แอล อาร์ ห้า ที่เราเรียกว่าเป็น Gauss-Markov assumption นะครับเราสามารถที่จะพิสูจน์ได้ว่า O L S estimator นะครับไอ้ beta hat ศูนย์ไปถึง beta hat k เนี่ยก็จะเป็น best linear unbiased estimator นะครับเป็น blue นะครับของ beta ศูนย์ beta หนึ่ง ไปจนถึง beta k นะครับก็คือว่าในบรรดา unbiased estimator ที่เป็น linear ด้วยกันเนี่ยนะครับ O L S estimator ก็จะมีค่า variance ที่ต่ำที่สุดนะครับเป็น best เนี่ยนะครับก็คือมี minimum variance เมื่อเทียบกับ linear unbiased estimator อื่นๆนะครับ นอกจากนี้นะครับจากข้อสมมุติเมื่อกี้เราได้ค่าเฉลี่ยของ beta hat นะว่ามันเท่ามันเท่ากับตัว population parameter นะครับเรามี variance ของ beta hat j ครับสิ่งที่เราสนใจต่อไปก็คือว่าเวลาที่เราจะทดสอบสมมติฐานนะครับเราต้องทราบการแจกแจงของตัวประมาณค่าจาก O S นะครับการแจกแจงของ beta hat j ซึ่งในที่นี้เราก็จำเป็นที่จะต้องสมมุติเพิ่มนะครับก็คือข้อสมมุติข้อที่หกนะครับ M L R หกนะครับเราก็สมมุติว่า error term ของเรานะครับตัว u เนี่ย distribute normal distribution นะครับเมื่อกี้เราสมมติว่า mean เท่ากับศูนย์นะแล้วก็ variance เท่ากับ sigma square นะครับเราสามารถที่จะพิสูจน์ได้ว่าจากข้อสมมุตินี้ที่เพิ่มเข้าไปนะกับข้อสมมุติที่เหลือ M L R หนึ่งถึง M L R หกถึงห้านะครับเราก็จะได้ว่า beta hat j ก็จะ distribute เป็น normal เช่นเดียวกันนะครับมีค่า mean เท่ากับ beta j นะครับเท่ากับตัว population parameter แล้วก็ variance เท่ากับ variance ของ beta hat j นะครับโทษที่ตกตัว beta hat นะนะครับ beta hat j นะครับก็ beta hat variance ของ beta hat j ก็จากสูตรในสไลด์ที่ผ่านมานะนะครับแล้วก็ตามอย่างที่เราทราบนะครับเราไม่สามารถหาค่า variance ของ beta hat j ได้เนื่องจากเราไม่ทราบค่า sigma square นะเพราะฉะนั้นถ้าเราแทนค่า sigma hat ลงไปนะครับเราก็ได้ เราสามารถพิสูจน์ได้ว่าเราเอา beta hat j นะลบด้วยค่าเฉลี่ยออกมาคือ beta j แล้วก็หารด้วย square root ของตัว variance ของ beta hat นะครับอันนี้นะครับก็จะ distribute เป็น t distribution นะครับมี degree of freedom เท่ากับ n ลบ k ลบหนึ่งนะครับขอโทษทีผมตกลบหนึ่งเลยนะ n ลบ k ลบหนึ่งนะครับเท่ากับจำนวน degree of freedom เท่ากับจำนวนของตัวอย่าง n นะครับแล้วก็ลบด้วยจำนวนของพารามิเตอร์ในที่นี้ก็คือ k บวกหนึ่งนะครับก็จะกลายเป็น n ลบ k ลบหนึ่งนะครับโอเคเราก็สามารถสรุปได้ว่านะครับจากข้อสมมตินะครับ M L R หกนะที่เป็น normal normal distribution ของ error term นะครับเราก็ได้ว่าตัว beta hat ก็ distribute เป็น normal ด้วยเช่นเดียวกันนะครับอันนี้ก็สรุปนะนะครับจากข้อสมมุติข้อที่ M L R หนึ่งถึง M L R หกนะเราก็จะได้ว่า beta hat นะครับ distribute เป็น normal distribution นะครับ mean เท่ากับ beta j นะครับแล้วก็ variance ของ variance ของ variance ของ beta hat j นะครับจากสูตรที่ผ่านมานะนะครับถ้าเราหารลบด้วย beta j แล้วหารด้วย standard error นะครับก็จะ distribute เป็น standard normal นะครับแต่ก็ตามในทางปฏิบัติ standard deviation นะเราแทนค่าด้วย standard error นะครับเพราะฉะนั้นตัวสัดส่วนตรงนี้ distribute เป็น t distribution นะครับมี degree of freedom เท่ากับ n ลบ k ลบหนึ่งแทนที่จะเป็น standard normal นะครับอันนี้ก็จะเป็นการแจกแจงของตัว O L S estimator.